ครับผมก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้ก็พามาหาดักปลาเช่นเคยครับน้ำเขาแล้วครับนี่ ครับ น้ำเขาขึ้นมาหลุมๆนะครับนี่ครับ ฝนก็ทำท่าจะมาอีกเนาะ ก็เหมือนเดิมครับดักเบ็ดสายครับ หาอยู่หากินครับสไตล์หนึ่งพากินครับผม ไปครับผมนี่ครับเดือนนี้แหละครับวันนี้ก็มาสองคนนะพ่อนะครับวันนี้
นี่แบบอันนี้
นี่ครับน้ำเขาน้ำขึ้นนี่ครับน้ำแดงนี่ครับหน่วยเลี่ยเลยนี่
ตีปั้วเลยเว้ยทั้งนั้น
เช่นเคยครับ มีเสียงปลาตีปลาอะไร
อันนี้
ไปครับ
นี่ว่าที่ว่า
ไปเรื่อยๆ อันนี้แหละที่กู้มา ไป
นี่ได้รักไปด้วย
อันนี้รักบอกวันนี้แหละ โอเคครับผมดักเสร็จแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวคอยลุ้นกันเนาะที่นี่เนาะว่า จะ มีตัวไม่มีตัวเนาะจะมีอาการไหมเนาะนี่ครับดักไปตามนี่ครับทุ่งนี่ครับเข่าเขาเนี่ยเนาะ โอ้ไปนู่นครับ ตัดออกมานี่ครับนี่ ก็40-50 คันวันนี้เนาะไปดูมันจะหมานไม่หมานจะมีอาการไม่มีอาการ ไหนก็ฝาก คอยเป็นกำลังใจให้หนึ่งพากิน เนาะ ไหนก็ฝากติดตามดาครับผม ไปที่นี่ เราค่อยมาดูกันเนาะ ค่อยมายาม ว่าจะมีตัวไม่มีตัวจะมีอาการไม่มีอาการเนาะ คิดว่าน่าจะมีอาการนะวันนี้เนาะ ครับผมไป ไปครับผมมาลุ้นกันครับผม จะมีตัวไม่มีตัวจะหมานไม่หมานเนาะ ครับ มีตัวไม่มีตัว มีอาการไหม เอ็ดยกดูแล้วด้วย เผื่อ ครับ แรก เหยื่อยังอยู่ครับ มีอาการยังไม่มีอาการ ไปกันเรื่อยเลยครับนะครับออกไปนู่นนะครับ หาอยู่หากินครับ ตามสไตล์ หนึ่งพาหากิน น้ำมา หาอยู่หากิน นี่ครับน้ำนัวนัวเลยครับ กันมีอาการครับ มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ โอ้ครับมีดึงแล้วครับ มีอาการครับ แต่ยังไม่รู้จะมีตัวไม่มีตัวครับมาลุ้นด้วยกันครับผมมาครับมีอาการแล้วครับ
นี่ตัวมัน
นี่ครับปลาอะไรครับ ปลาอะไรพ่อ
อะไร
โอ้โหครับแต้มแรกครับมาแล้วครับปลาไหลครับ นี่ครับตัวที่สวยครับหมานครับหมานครับ ครับหมานครับนี่ครับแต้มแรกแต้มที่สวยครับหมานแล้วครับ แต้มแรกมาแล้วหมานครับหมานครับ แล้วก็ดักไว้เหมือนเดิมครับผมนี่ครับ ครับแต้มแรกเรามาแล้ว นี่นะครับผมก็ อาศัยถ่ายคลิปนะครับเนาะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตอนดักผมก็เป็นคนดักนี่แหละครับ แต่ตอนดูก็ให้พ่อดูเนาะ เพราะว่าต้องถ่าย ผมต้องเอาใช้โทรศัพท์ถ่ายเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเช่นเดิมครับมืออาจจะไม่นิ่ง เนาะ ก็ขอโทษขออภัยทีครับ ไปครับไปเรื่อยๆครับ อีกหลายคันครับ มีแต้มครับมีแต้มแล้วครับ แต้มแรกเรามาแล้วครับมีแต้มหนึ่งแต้มสอง แต้มสามก็ตามมาหลังแล้วครับ ไปกันเรื่อยๆครับ อันนี้กลางวันครับ ดึงไหมเอาดึงอีกแล้วครับมีอาการครับผม มีอาการอีกแล้วครับ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน มาลุ้นกันครับผม ว่าจะเป็นปลาอะไร แต่ลักษณะการดึงนี่ก็จะเป็นปลาไหลเลยครับ หลักๆก็จะเป็นปลาไหลถ้าปลาช่อนเนี่ยมันจะดึงบางทีเราจะเห็นเนาะ ทีจะเห็นตัวเลยถ้าปลาช่อนดึงนะ อันนี้ปลาไหลมันจะดึงลงเนาะดึงดิ่มลงเนาะ คิดว่าน่าจะเป็นปลาไหลแหละครับ ลักษณะการดึง เจอตัวไหม ยังครับตามไปเรื่อยๆครับวิธีตามปลาก็อย่างนี้แหละครับนะครับเราถือสายเบ็ดไว้สายหนึ่งครับเนี่ย แล้วก็ตามไปครับ ดึงสายเบ็ดดูก่อนแต่ว่ามันยามันไหวอยู่ตรงไหน
อืม
เจอยัง
เอ๊ะไม่อยู่ เบ็ดโกโอ้อยู่
โอ้อยู่ครับอยู่ครับทีแรกนึกว่าจะไม่อยู่ครับ อยู่ครับ
เบ็ดออกจากปากมันโก
มันดึงพันปลาไหลปลาไหลไหม
อืม
โอ้ปลาไหลครับ ระวังเบ็ดก้อมือโอ้โหตัวสวยครับไส้สวยครับ นี่ครับโอ้โหเหลืองกำครับไส้สวยครับ นี่ครับผมพวกนี้ครับมันกินเบ็ดออกมาข้างนอกกับก้อมือต้องระวังระวังนะด้วยครับเพื่อนๆ ต้องบอกกันไว้ก่อนเนาะ หาอยู่หากินนี่ฝนลงเม็ดครับนี่ ฝนลงเม็ดรถเละรถเละ นี่ครับไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ไปเหมือนเดิมครับแล้วเราก็ ดักที่เดิมครับผม ก็คอยลุ้นกันไปเรื่อยๆเนาะครับ นานๆทีผมจะได้ออกมา หาอยู่หากินตามสไตล์หนึ่งพาหากินครับ นี่ครับ หาปลาไหลหาน้ำมา หากินได้ตอนน้ำมาครับหาดักเบ็ดสายเบ็ดปลาไหล ไปกันเรื่อยๆครับ ดูกันได้ยาว
นี่นะ
น้ำขึ้น
กิน
มันเดี๋ยวขึ้นไปถึงนู่น น้ำแรก
ดัก
แม่ก็ใส่แม่ก็เสริมเลยก็ได้เพราะ ตามมันเชิงนั่นก็เดี๋ยวใส่ออกไปข้างนอกนู่นอีก ต่อไปนู่นอีก
นี่
ต่อไปนู่นตอนนู้น ไปกันเรื่อยๆครับ ผมนี่คันนี้มีอาการครับ
ต้องอยู่เฉยๆ
นี่ครับ
ไม่คิดเล่นนะ
ไม่รู้ว่าจะ มีตัวไม่มีตัวเนาะ ดึงครับดึงครับมาลุ้นกันครับผม โอ้นู่นครับเรามีคู่ลิไหมครับนู่นอยู่ด้านนู่นคนนึงครับเขามาหากินเหมือนกันเนาะ มารุ่นของเราต่อครับ ก็อยู่แถวเรานี่ครับ
เมื่อกลับคืนมาอยู่ฝั่งที่เดิม
ใช่ไง มาลุ้นครับมาลุ้นกัน มีตัวมีตัว มีแต้มสองมีแต้มสามแน่นอนครับ มาลุ้นกันครับ
มันก็ไปประมาณ
ชนน้อยอีก มาลุ้นกัน
โอ้เล่นจริงเด่น
ปลาอะไร
ก็หน่อย
โอ้โหปลาชนน้อยครับ <laughs> พี่น้อง ดูครับนี่ครับโอ้ครับ ขอครับขอนู่นนะ นี่นะพ่อตัวนี้นะ
มันยังไม่ดึง
ไม่ดึงครับคันนี้ไม่ดึง
เนี่ย ขาขึ้นมาหลายเลยดูผมว่าเลย
นั่นแหละแค่นั้นแหละ แล้วเข้าไปข้างในนู่นครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ เต็มสามครับปลาคอ คอน้อย อยู่รอทางนี่ครับใช้รถวิ่งดูเอาเลยครับ นี่ครับเขามาดักตรงครับนี่ครับ น้ำไหลออกนี่ ลงไปนู่น ไปกันเรื่อยๆครับ ดูกันยาวๆ
กลัวมันหักนะตรงนี้ มันมาเปิดน้ำ
มีอาการไหมครับ โอ้ครับมีอาการครับคันนี้มีอาการครับ มีอาการครับ
เปิดชนหน่อยเยอะ
มาลุ้นกันครับผม
ขึ้นไปเดียวกันเลย
มาลุ้นครับมาลุ้นกันครับ
ถ้าอะไรต้องดึงครึ่งอย่างเงี้ย
กลางวัน แบบนี้แหละกลางวัน ที่ปลาน้อยดึง ลุ้นกันครับ หาอยู่หากิน ตามธรรมชาติตามฤดูกาล น้ำมาเราก็หากิน ไต่เบ็ด ไม่อยู่ครับ
นี่ก็คือเป็นคน
ไปครับไม่ดึงครับไม่ดึง ไม่มีอาการครับ คันนี้ว่าไง คันนี้ก็ไม่ดึงครับ ไม่มีอาการ นี่แหละครับ
ผมก็ทอนหน่อยแล้วระบบ
ปลา ไปกันเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวคันไหนมีอาการจะถ่ายดูนะครับผม ไปครับ มีอาการครับผมมีอาการครับนี่ครับ โอ้โหครับ ปลาเล็กเลยครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวดูตัวครับ นี่น่าจะเป็นปลาช่อนครับ นี่ครับขอเข่ารูปเลยครับ นี่ครับ ค่อยๆดึงโอ้ปลาช่อนครับปลาโคก อย่าดึงใส่นั่นเฮ้ยเดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุด
ดี
จับต่อมาจับต่อ ไม่รุดดักไม่รุดดัก นี่ปลาลูกคอกครับนี่ครับช่อนตัวงามกันเลยครับ ไปครับมานครับมานครับ ไปเลยครับมีอาการครับ โอ้โหไม่อยู่ครับ หาอยู่หากินอย่างนี้แหละครับ มีได้มีไม่ได้เนาะ หาอยู่หากิน
นี่ต้องอยู่
อ๋อนี่มีอาการอีกแล้วครับ ดึงเข่งไหม ค่อยๆตามเถอะ มีอาการครับมีอาการ แต่ไม่รู้จะมีตัวไหม หาอยู่หากิน มีได้มีไม่ได้ครับ ฝนก็เพิ่งที่ยุดนี่เก นี่นะครับไปนี่นะครับไปลงนี่นะครับ ไม่อยู่ครับพลาดครับ ไหนใส่ไปแล้วตะให้ถือให้ ไปเรื่อยๆครับ
มันต้องใส่ไม่ไหมแต่ใส่ไม่ไหมไม่ดีก็ แต่ว่ามันจะขึ้นมา
นี่มาใส่ซ้ำเขานะครับในร้อยเขามาดักก่อนนั้นนี่ครับเต็มเลยครับ ร้อยตำรวจมี ยังถือว่าได้แล้วครับได้มาปลาไหล2ตัว ปลาช่อน2ตัวแล้วครับตอนนี้เรามี4แต้มแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับผม ยังไม่หมดครับเบ็ดยังไม่หมด
มันกินไม่ได้
ไม่ดึงครับ
ไปไหน
ดึงอีกคันนึงทุกหมดไป
อืม
นี่นะเนาะครับ บุกใส่เลยครับ ดึงไหม
ไม่ได้อยู่เท่
มาครับมามีอาการอีกแล้วครับ มาเน่ะเบ็ดมา
นักเรียนน้ำลึกกิน
บางทีก็ดักถูกดักไม่ถูกคือธรรมดา นี่ครับ ตามแล้วครับ ดึงลงไปไกลเลยครับนี่ มันจะมีตัวมีตัวครับมาลุ้นกันครับ
มีตัวมัน
ปลาอะไร
ไหน
โอ้โหครับปลาอะไรครับมาดูตัวโอ้โหครับ ไซส์ใหญ่เลยครับตัวนี้ครับ หมานครับหมาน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  แต่ย่ามไปเถอะ นี่ครับ นานๆทีครับ ตัวใหญ่ครับ เอาละครับมาเรื่อยๆครับหมานครับหมาน นี่ครับ หมานครับ ไปกันเรื่อยๆครับ นี่ข้างหน้านี่ นี่คันนึง
ลึกเลย
ก็ยังว่าเลยกลางวันเนาะปลาอย่างนี้แหละ ดักซ้ำเขาละ วันเหมือนกลางคืนแล้ว ครับผม ก็ นี่แหละครับผมผลงาน ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมหนึ่งพาหากินครับ งั้นก็ขอลากันไปเท่านี้นะครับผมเจอกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับหมานครับหมานครับ